ได้สวัสดีเอาเอา เอาเอา ไปเอา เอา เอา
เด้อ ขอบใจเด้อ
ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสิกูทุกคนเนาะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศกับท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมฝากให้กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับท่านลุงหนวดเนาะ เพื่อเราหนวดจะได้มี กำลังใจ มื้อนี้ก็ เริ่มเลยพี่น้องโอ้ พอแล้วโอ้ลงกันพี่น้องผู้ ทางเพื่อนของชายเพิ่นเนาะก็ได้เริ่ม สิได้ พี่น้องสั่ง
ได้แล้วบ่
สบายดีนะ สบายดีเด้อสบายดี
ไป
เอ๊บเอ๊บโอ้
เริ่มแล้วมันสิได้เวลาได้8 โมงตรง
ได้เวลาอันควรเลยเนาะพี่น้องเนาะเอ๊บโอ้
8 โมงตรง ทีมงาน เบิดหมู่บ้านพี่น้องไอ้30 กว่าคน ญาติจะเหยียบตีนกันแล้วว่าซั่น
มันหมู่บ้านแล้วบ่นี่นะ
แม่นนับกี่นี่30 ปลายคน บ่รวมซุมเฮา รวมซุมเฮานี่
สบายดี
เบิ่งบรรยากาศ
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ
ไปอยู่ใต้อยู่ใต้ ไปเพื่อนไปเพื่อน
เอ๊บ เอา
เบิ่งกล้องให้กล้องเลยเนาะ
เอา
จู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  จูจูคือหยัง
โอ้
กล้องเริ่มวันนี้เด้อ
จูเป็นนั่งเลยเนาะ บ่แม่นเนาะ
แม่น
อ้าวอัน ลูกจันนั่น จูไปตลอดนี่
ก็ไปเชื่อ จูนะจูเพิ่นว่า
นั่ง
มัวจูนี่เพิ่นกินมาตลอดบ่
จูในมื้อได้แต่ จูจูดงจูดงเพื่อน นี่ไปจูจูมาปง งงแล้วบัด
พื้นที่จะแคบในหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะยุ่งยากแน่ เพราะว่า
ตีไม่ใช่เนาะ
พื้นที่มันแคบแล้วโครงสร้างของเพื่อนมันกะใหญ่พี่น้องเลย พอมันก็
เบิดบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยที่มาเสร็จ
มันก็กว้างพอสมควรเนาะ
คนกะ30 ปลายคน บ่รวมทั้งทีมงาน เราจะยกกระจับน้อยนึงก็ได้พอเป็นพิธีฮะ เราจะเพื่อนใหม่นำเด้แปะๆน้อยนึงก็ได้ ต้องใช้แห้งก็ได้ ใช่พี่น้องเนาะ
อืม
ไปบ่อยากประลองบ่เนาะ เจอไม่ดูให้แต่คนหนึ่ง เติมให้ไหม เติมหลังนะ
อ้าว เรียบร้อย ต้องใจดึงขึ้นพี่น้อง
เอามาดิ
เอาวันนี้ได้แล้วบ่
ขอเสียงด้วยวันนี้เด้อเสียงเด้อ เสียงอยู่ซ้าย
โอ้ย
เสียง
อ่ะ อึ๊บอ่ะ
นี่เสียงนี่ชื่อโอ้ยแห้ง เมื่อยนี่ไผ่
คนหลายเลยพี่น้องประมาณ30ปลายคนน่ะพี่น้องเลย
ไปหาเด้อไปหาเด้อ
คนยังหน่อยพ่อ
เอ๊บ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 
จับกล้องไง
อืม
จำนวนคนหลายเติบ
อืม
คนบอก30 ปลายเนาะ
30 ปลายแล้วทีมงานเฮาพุ่นแหละ มาเสียวขึ้นถึงแล้วเนาะ
อืม
ไปไหน
เนี่ยพี่น้องโครงสร้างขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทางเฮือนของน้องไส้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาชมเบิ่งพี่น้องแนวเบิ่งกันว่า
อ้าวไป
เอ๊บ
Đi về cả nhà đi về cả.
ไป
ไป
ถึงคือพี่น้องเนาะ
โอเคจังนี้
ไป
ไปกินเดียวแต่ตรงนี้ป้าว่าไงแต่ตรงนี้ตามกี่ป้าว่าไง
เป๊ะเลย
เอาขึ้นได้แล้วเพียงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอาเอก
นี่
เอ้ามันสารักบ่
ตัวพี่น้องใน เอาขึ้นมาเอาชีพี่น้องเบิ่งดู เดี๋ยวอีกสอง
สองแผง
ออกก่อนแล้วนะบัดนี้เนาะ
มีคนจับกล้องไงเนาะพี่น้องเนาะนึกหนวดก็เลยบ่ได้ ยกซอยทั้งพี่น้องเพิ่นเพราะว่า
ทางนี้คนยากเนี่ย คนที่เป็นทุ่มอยู่ทั้งเดียวนะ
แต่ความนั้น
น่ะ
ที่เนี่ยมันนักนิด
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เดี๋ยวจับกล้องให้ดูกันเด้อ
มากันบ่
วางวาง
จูนะมือเพื่อนจูดง จูนะลง จูดงในมือเพื่อน
ไปลงแขก ไป
ว่าเนาะ เรียกก่อน
หัวหน้าได้นี่หัวหน้า ลูกน้อง เข่ากินเข่าท่านลูกน้อง บอกแล้ว
ไปว่ะกูไปอีก
ไปดิ มีเก็บกันอยู่ มังหน่อยดิ มัง
เอา บ้านนี่ทางนั้นแล้วหรอวะ ยัง
โที่สอง
อันนี้แผงที่สองแล้วพี่น้องเด้อ เริ่ม ออกใจพี่น้องเลย
ซูมกล้องเลยเด้อซูมขึ้นเลยเด้อกล้องเด้อ
บางกอก บางกอก
ใช่ ลึกอีก2 บาทเนาะ รวมทีมงานให้อีก
2 บาท
ลึกอีก2 บาทพี่น้องเลย
2 บาทขาดใจ
ทีมงานกับคนกันแล้ววะ
เนาะ
แม่นเหรอวะ
ทีมงานแล้วก็ เกือบ10จะจับ
แม่นเหรอวะแม่นเหรอ ทีมงานกับคนเหรอ
10เนาะเอาแบบ40กว่าคนมือนี่ เคยเห็นยอเงิน40กว่าคน
โครงห่างมันใหญ่เด้ ถือว่าใหญ่เลยเนาะ
โอ้พ่อยังมาเบา
พิเศษนะพิเศษกูมูนะ
มา ตะบน
ยังอยู่ทางนี้ยังอยู่
ยังมา
น้อง
ยังน้อง น้องบอกน้องโอ้น้อง น้อง
มา
ยัง พอห้องฟังบ่เข้าใจได้
เอา ตุ่มบางพี่เด้อบางพี่เด้อมาตุ่มโฮมนี่เด้อ เอาตัวนี้ขึ้นหน่อยนะสัตว์ดิเอา เอา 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 ไป เอา เอา
จ่ายดิ จ่ายกี่จ่ายกี่
นี่
จ่ายกี่ได้ละจ่ายกี่ได้ละ
เด้อเด้อ
เ
อ้าวเรียบร้อย เดี๋ยวยกขึ้นตีนเสาก่อน แถวที่สอง
โอ้ เฮ้ย
จ่ายยาย จ่ายยายđi ba biểu
ละ đi lên con
Nó biết đi ba nó biết
เซ็งไปละ ชิงจะปังกี่ปืน
ตัวนี้มันสิบ่คัดกับตัวนั้นบ่ เอาออกบ่ออกได้หรือบ่
แน่เว้นเลย
คัดกันนั่นแหละ
ขออภัยนะพี่น้อง เอาอันนี้เลยค่ะ มาหามาชื่อเลยเนาะ มามันแน่นในบัญชี
แต่ทำไมนะ แต่ลอกเนี่ยมาก็
แถวเดียว
แต่ก่อนรถที่นี่แต่ว่า
ทำหมู่พวกนี้
ดูมุกจ้าเลย
กำลังบุญ
นี่ตากล้องมาเด้อพี่น้องเด้อนี่
สวัสดีเด้อ
เออ
ขึ้นซอง
เนี่ย ใช่ซองเพลงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยว
ลงย่อเพื่อน
ใช่เพลงหนึ่งเรืออีกเพลงหนึ่งพี่น้อง ขาเพิ่นกำลังใช้น็อตเนาะ ใส่น็อตจับอีกตัวหนึ่งพี่น้อง น้องพี่น้องกำลัง อ้าวน่ะ สงสัยมันนั่นน่ะพี่น้อง มันเหนียวเนาะ
ใส่
สบายดีเด้อพอน้องชัยเด้อ <laughs> เด้อ คนก็ มาตุ่มมาโฮมกันหลายเลยเติมนะพี่น้องเกือบ40หรือว่า40ปลายได้พี่น้องเลย รวมทั้งทีมงานของเขาเนาะ
มุมไกลแล้ว
มาพี่น้อง
แต่ว่ากินมาได้
เอาลุงหนวดอีกแล้วโอ้ย เอาเอ๊บเอาเอ๊บเอ๊บเอ๊บอ่ะ
จับเชือกอะไร
ขออนุญาตนะน้อง พี่น้องเด้อทางหนวดกินน้ำ
ตั้งขึ้นยกมา
ทางน้องชายเพิ่นพี่น้อง
ถ่ายนี่เลย ถ่ายแล้ว
นั่ง ถ่ายชุดบ่เนี่ย
แพงชุดท้ายแบบพี่น้อง
ตอนนั้นคือก็เรื่องงับอยู่
ลอยคอลอยคอย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ตกน้องเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ยเนาะ
ตกเด้อตกเด้อ
บ่บุญ
ตุยเด้อตุกตุยเด้อ
บ่จันเฮ็ดตกนองให้หน่อยกว่า
เห็นบ่
เฮ็ดงานลังให้เด้อ
เข้าคาบเรื่อง
บ่เรียกอยู่นะเข้ากอง
เอาสุดท้ายแล้วพี่น้องบานเนาะ
เพลงนี้เป็น ทางน้องไส้มันก็ได้มายายน้ำ เนาะพี่น้องให้ทั้งทีมงานทั้ง ทีมงานที่มาอยู่เพื่อนหนุกสั้นเนาะ
ก็คือมือน่ะลุงหนวด
เราไม่ได้คือได้เราเป็น
ใช่ตบน้องอยู่เบิ่งแน่ไว้ ตบน้องอยู่เบิ่งแน่
ต้องกันวะ สบายดีเด้อ
สวัสดียังไง
นี่คนจะพังไหมเนี่ยบ่นะ แม่
ไปแล้วผมก็เห็นดิ
เดี๋ยวแผงจะถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ การที่ ในวันการรอคอยเนาะพี่น้องครับว่าได้มาถึงแล้วมาฮอดจอดถึงได้พี่น้องเด้อทางเรื่องของน้องไซเนาะมื้อนี้เนาะ ได้ย่อมื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสเนาะพี่น้อง แต่ก็พอดีมันจ่อไปในนั้นเองเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน จบที่กำนองนะพี่น้องนะ
อนามัยเฮ็ดเดี๋ยวโอ้ยชมวิวนั่งกินกาแฟ เดี๋ยวเบิ่งภูเขายามมื้อเช้าอยู่
เบิ่งภาพบรรยากาศบ่งไกลเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ลีสิได้กล้องไว้ทางนี้หรอก เผื่อมีคนตกน้อง มีภาพสด
นี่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  ให้ลุงหนวดนี่ ลุงหนวด
ฮะ ให้ข่อยลงนี่นะ
แม่น
ไว้มันห่อนก่อนเนาะลง
แม่เจ้าเคยตกน้องนะ
ไม่มีใครทำได้แบบ
อัพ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  อัพ เอา จับกว้างข่อยนะ ฮะ
เดี๋ยว
เอาเอา
ได้บ่ได้
ใส่อัพเอา เอา เอาเอา เอา เอา อัพอัพ เอาโอ้ย
เฮ็ดเอานะ
เลย
เนอะหนึ่งสองสามอัพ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 
ใช่ทั้งนี้คือบ่ตี
เอา ฮะ
หาไม่หาข้างไม่บ่
หักไม่หักโอ้ไม่ขาด
ไม่แบบมันเป็นอันนั้นเด้มันดอก
ไม่หักไม่หักไม่
หักไหม โอ้
ไม่เสร็จแล้วครับ
บ่ได้แม่นเสาติ
บ่อันไม่อันนี้เด้
นะครับ
ไม่ที่จอกตอกหามมันแหละ ไม่ฮักพี่น้องไม่ฮักฮักไม่นะพี่น้องเนาะทั้งนั้นนะ
เดียวกันนั่นแหละ
รวมๆแล้วก็ลงมา
แต่ว่าบ้านเฮานี่ฮักไม้นี่คือคนฮัก
สมมุติว่า
ไม่ฮักแต่มันฮักเอง
ไม่หักนี่ไปไหมคันว่า คนหักนี่ไปห้องหมอบ่เนาะ นั่นแหละว่ะ
ไม่ฮัก
มึงค่อยแบกขึ้นบ่นอน มึงเด้อ โอ้บ่ขึ้นเด้อ
โอ้
โอ้
เดี๋ยว สิมาเก่งแท้
มันเหนียวขนาดหมอนี่เนี่ยแม่นขนาด
สีมือมันเหนียวขนาด
ก็ธรรมดาเลย
นะบ้านบางคูนนะ
แม่นบ่ ทางนั้นก่อนเนาะทางนั้นก่อน
อัพอัพอัพเอาเอา เอาขึ้นได้เดียวแท้นี่
ใช่
ไปเนาะ
ทางนี้ขึ้น
บอกไปนี่
ทางนี้สองคนขึ้นนะ ทางนี้สองคนขึ้นนะนี่
ตอนนี้งานก่อนบ่มันจังยาก
ทางนั้นมันลายบ่ใช่
เนาะ
เอาลองเงี้ย
โอ้ยนี่แหละผมบอก
เอาโอเคเอาอะไรเอา
ให้บางคนแยงบ่แยงบ่ ชุบขึ้นเนื้อแน่
อักละใจอักใจ
มันเจ้ยมันเจ้ย
มันเจอ
มันเจ้ย
จึกมาสิ
คือมันเจ้ย
โอเคได้แล้ว
ของบ่าวบุษวันเนาะสวัสดี
เสร็จบริบูรณ์บัดนี้บ่
โต้พี่น้องวันที่รอคอยมาถึงเลยเด้อ โอ้ พี่น้องนี่คือโครงสร้างของ เฮือนของน้องไส้เนาะพี่น้องเนาะ วันที่รอคอย กะมาจอดฮอดจอดถึงครับ
เบิ่งคือทรง
น้องไส้เป็นอันที่เรียบร้อยพี่น้องเลย
พอยกขึ้นแล้วก็ระดับหนึ่ง ตึงบาท
บักใหญ่พี่น้องเลยโอ้
9 คูณ 6 บ่ เจ้าเนาะ ถามความรู้สึกจากน้องไทยก่อนพี่น้องเนาะ
ให้มาเบิ่งทางมุมนี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
พี่คันสิพอดนะ จะพานะ พอดอยู่หน้าบ้านเฮ้
โอ้พี่น้องให้เบิ่งมุมนี่เด้อ บักใหญ่พี่น้องเองตึงอยู่ แสดงความยินดีกับน้องชายเนาะความจริงก็ได้ มาฮอดจอดถึงเป็นอันที่เรียบร้อยเนาะ สบายดีตู้ เลย เลย
มาพงไทล่าบบุตร บ่จัดขอบคุณคุณบ่สุขุสุคน
มันยัง
เด้อ
อะไร
หลายเด้
ขั้นตอนขอบคุณบ่
อบ่
แม่นขอบใจเพิ่นขอบใจที่มาย่อเฮือนซอย
เออ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดีใจน้ำหลายๆเนาะ
โดย เพิ่นยกคอยกับน้ำตาจนสิย้อยแล้ว
โอ้
ใช่บ่ชื่อนะ มันต้องเห็นการกระทำโลดคันว่ามันสิย่อยให้มันย่อยมาโลด
น้ำตาย่อยใน เนาะน้ำตาย่อยใน
เอาหน้ามาหยอดใช่ลูก
บ่
เอาน้ำตาย่อย
เนาะบักใหญ่หนึ่งเฮือนเนาะ งามงามงามพี่น้อง
ขึ้นแล้วงามเนาะ
โอ้งามได้นี่
องค์ตรงอยู่
ว่าบางยาว
ไปซะเนาะระเบ้าคอนั่นนี่
ไปทางเฮาก็ไป
ไป
แล้วไป
บอลี่กินข้าวก็
ไปอยู่กินอยู่ก็เดี๋ยวนะบ้าไปหาน้ำของในก็มันท้องปั่นป่วนอยู่นี่
แกนี่ก่อนเอาจะเคล็บกันนะ
มียืมมียังอีกสัก
เนาะพี่น้องเนาะโครงสร้าง ที่ว่าขึ้นมา แบบสม ตั้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ9 คูณ 6 6 คูณ 9พี่น้อง โธ่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ที่ว่า ได้ ยกย่อเฮือนย่อชานทั้งเฮือนของน้องไส้เป็นอันที่ว่าเสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ ดีอกดีใจน้ำทั้งน้องไส้เพิ่นเนาะก็ ความจริงก็ได้มาฮอดจอดถึงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า ลุงหนวดก็จะได้ขอลำลาพี่น้องเลยเนาะ มีแต่ฝากให้ FC เพื่อสู่ทุกคน อยู่ดีมีแฮงเด้อร่ำรวยเงินทองปังๆ